สื่อการเรียนรู้รายวิชาสุขศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเรื่องวัยรุ่นกับโภชนาการเพื่อสร้างเสริมสุขภาพที่ดี วัยรุ่นเป็นช่วงเวลาสำคัญของการเจริญเติบโต ทั้งร่างกายและจิตใจการกินอาหารที่เหมาะสมจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและพัฒนาได้อย่างเต็มที่ วัยรุ่นหลายคนชอบกินขนมหวานน้ำอัดลมหรืออาหารฟาสต์ฟู้ดมากเกินไปซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาว อาหารหลักห้าหมู่ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน ควรกินให้หลากหลายและในปริมาณที่เหมาะสมทุกวัน วัยรุ่นควรเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ ลดอาหารหวานมันเค็มเพื่อป้องกันโรคและเสริมสร้างสุขภาพที่ดี การกินอาหารที่เหมาะสมช่วยให้มีพลังในการเรียน การทำกิจกรรมและการออกกำลังกายทำให้ร่างกายสดใสและกระฉับกระเฉง การดูแลโภชนาการตั้งแต่วัยรุ่นคือการสร้างพื้นฐานสุขภาพที่ดีในอนาคต เริ่มต้นเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ตั้งแต่วันนี้ มาทำแบบทดสอบกันเถอะค่ะ ข้อที่หนึ่งวัยรุ่นเป็นช่วงวัยที่ต้องให้ความสำคัญกับโภชนาการเพราะเหตุใดกอ ร่างกายหยุดการเจริญเติบโตขอ กินอาหารอะไรก็ได้ตามใจชอบคอ ไม่จำเป็นต้องได้รับสารอาหารครบถ้วนงอ ร่างกายกำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ข้อที่สองข้อใดเป็นผลเสียของการกินอาหารหวาน มันเค็มมากเกินไปกอ ร่างกายแข็งแรงขอ มีพลังงานเพียงพอคอ ช่วยให้เรียนเก่งขึ้นงอ เสี่ยงต่อการเกิดโรคในอนาคต ข้อที่สามอาหารหลักห้าหมู่มีความสำคัญอย่างไร ก ช่วยลดค่าใช้จ่ายขอ ช่วยให้อิ่มนานขึ้นคอ ทำให้อาหารมีรสชาติอร่อยงอ ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน ข้อที่สี่ข้อใดจัดอยู่ในอาหารหมู่ที่หนึ่งกอไก่ ผักและผลไม้ขอไข่ เนื้อสัตว์ไข่นมคอควาย น้ำมันและไขมันงองู ข้าวแป้งและธัญพืช ข้อที่ห้าพฤติกรรมใดเหมาะสมกับวัยรุ่นมากที่สุดกงดกินผักและผลไม้ขอ ดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำคอ กินขนมแทนข้าวทุกมื้องอ เลือกกินอาหารให้ครบห้าหมู่ เฉลย ข้อที่หนึ่งงอ ร่างกายกำลังเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ข้อที่สองงอ เสี่ยงต่อการเกิดโรคในอนาคต ข้อที่สามงอ ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน ข้อที่สี่งอ ข้าวแป้งและธัญพืช ข้อที่ห้างอ เลือกกินอาหารให้ครบห้าหมู่ จัดทำโดยนางสาวรัญชิดาแตงอ่อนครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลท่าไม้รวก ขอบคุณที่รับชมและติดตาม อี พี ต่อไปค่ะ